ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกับผมเด็กชายบัณฑิตศรีสุวรรณกับไมน์คราฟอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ภาคนี้ผมเล่นกับเพื่อนผมชื่อแม็ก แม็กทำไมเซิร์ฟเองมันไม่ขึ้นวะเพื่อน ไหนอะ
โทษที
ไม่ขึ้นวะ ออกเข้าใหม่ดิ ออกเข้าใหม่
ไม่ต้อง
มันไม่ขึ้นว่ะ
ฉันเห็นเข้าในไหนอ่ะ
อ๋อ เออ เข้าผิด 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 เข้าใน ไมโคร R 9 Pickaxe นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนี่ย โอเค รอไปแป๊บหนึ่ง ไอ้เชี่ยแม่งทำไมไม่โหลดไว้ช้าจัง เกลียด มาแล้ว มาแล้ว แม็ก โอ้ เกมเลย โอ้ แหลกมาก แหลกมาก เป็นเชี่ยอะไรทำไมแม่งโคตรแหลกวะ แม็ก แม็ก แหลก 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 ช่วยกูที
แหลกก็แหลกดิ โอ้ย ปืนใหญ่ยิงโอ้ย
ยิง โอ้ย
กลับมาข้างหลัง
พังเปล่า
บ้านไม่บัง
อะไรพังแม่ ไม่แหลกมากของมึงเล่นแหลกไหมวะ
ป้าไปอุปคำดีกว่า
พอปืนใหญ่มันเยอะๆแล้วมันแหลกอะกูว่า ของกูยังแหลก
เออซื้อหรือเปล่า
กูขอยิงก็กูลองยิงกระบอกนี้หน่อยดิ ที่กูสาคิดขึ้นมาเนี่ยกระบอกเนี่ย
ไหน
ดูดิแม่งจะแรงไหม
โอ้
บูม
โอ้
อะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย อะไร เอาของมึง Holy shit เออ แล้วกระบอกนี้สุดท้ายมันไร้ค่าเลยวะ กระบอกที่เป็น obsidian เนี่ย
ไรก้ามาก
โอ้ย ถ้ากูยิงก็ปืนมึงพังอ่ะ ปืนข้างหน้าที่สามกระบอก
ทำลายทิ้งเลย
เฮ้ย มึงแล้วมึงจะสร้างอะไรอ่ะ มึงไปปรับเป็นในนู้นหน่อยดิ มีแบบมีชีวิตอ่ะ ไปเปิดดิ เร็วแม็ก
เปิดทำไรอ่ะ
นะ เปิดแบบมีชีวิต เป็นมีชีวิตนะ กูชอบ เร็วๆดิ โอ้ย กูบอก
และเนี่ยมันก็มีชีวิตอยู่เนี่ย
ไม่มีชีวิตที่เป็นมีหัวใจด้วย
โตโตโตโอ้ย
ไปเปิด
ตกเลยวะ เนี่ยของฉันปรับแล้วอ่ะ
ทำไมของฉันปรับไม่ได้ เธอปรับให้ฉันหน่อยสิ ปรับให้หน่อยสิแม็ก เข้าปรับให้หน่อย ปรับให้หน่อย ปรับตรงไหนวะ ชิด หายแล้ว
ปรับไม่ได้
ก็ฉันเข้าเซิร์ฟแก
ออกเข้าใหม่ดิ
ไม่ ทำไมแกไม่ไปปรับตรงนู้นน่ะ ไอ้ที่ว่าอะไร
เนี่ยฉันปรับแล้ว ออกเข้าใหม่เชื่อฉัน
ไม่ ออก เข้าใหม่เลยเหรอ กูออกเลยนะ มึงไปปรับเซิร์ฟมึงอ่ะ มึงไปปรับตรงนี้เลย มึงดู มึงดู เนี่ย มึงไปปรับตรงนี้เลย มันได้เป็น
ปรับแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ไม่ของกูไม่เป็นวะ อ๋อเนี่ยเป็นแล้ว
เป็นไหม
เป็นแล้ว สงสัยค้างเมื่อกี้ เอา แหลก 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 ไอ้เหี้ยแม่งแหลก
แม็ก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 
แม่ง monster เกิดเต็มเลยข้างล่างกูเฉียวตายไปแล้ว เดี๋ยวไป
ยิงปืนใหญ่
ส่วนบุคคลครับ โอเค กูเปิด off station ให้หมด
ปืนแตกนะโม
ปืนแตกเหรอ มึงก็ซ่อมดิ โอ้ย มึงอย่าทำให้แตกดิเฮ้ย วิทย์ ตายแล้ว
บอกไปดิ
โอ๊ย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  หาอย่างไหนตัวนั่นมันอยู่ตรงไหน โชคดีกูใส่ชุดเกราะเหล็กมันจะล่อฟ้านะครับนี่เดี๋ยวกูช่วยมึงไปยืนที่รางไฟเลยไป ช่วยมึงนั่นเอง อยากขอได้ใช่ไหมยิงแม่ง โอ้ทำไมเล่นแหลกวะพอมีปืนเยอะๆถึงกูกลับบ้านก่อนดีกว่าเล่นไม่ลื่นเลย โอ้แม่งเล่นโคตรแหลกอ่ะโอ้แหลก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 มากแหลกมาก
ไม่ใช่อยู่ยุคว่าฟ้านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปนอนดีกว่าโอ๊ยเด็ก
แม่งเล่นโคตรแหลกอ่ะแหลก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 มากโอ้
ทำไมเธอบินได้ ขี้โกงอีกแล้ว
มาเอ็งนอนดินอนเลยโอ้ฟ้าผ่าโดนวิทฟ้าผ่าโดนพ่อมดเนี่ยมึงดูดิมันจะฆ่ากูใช่ไหมแล้วทีนี้ฟ้าผ่าโดนมัน
โกหก
จริง
โกหก
บ้าแล้วมึง บ้าเพื่อนกูโกหก กูไม่ได้โกหกนะ
ตกเชี่ย
เอาของก่อน
ตกเชี่ย
ของกูอยู่ไหนอะ
แต่เกตันใช้ชุดเหล็กอะ มันเป็นเพื่อนกับผม
โอ้กูไม่มีเตียงแล้วไอ้สัตว์กลับไปนอนกับมึงด้วยดิ นอนก่อนดีกว่าโอ้ทำไมเล่นแหลกมากเลยมึงยิงซะแม่งเชี่ยโคตรแหลกอะ
ว้าวป่าไม่หยุดไม่รู้ไม่
ไปนอนก่อนไปมันจะได้เช้า
เช้าแล้ว
นอนเถอะกูตายแล้ว
เช้าแล้ว
เออจริงว่ะ มึงปรับใช่ไหมเนี่ย
ทำไมเล็กอะ
ก็แหลกไงมันปืนเยอะเกินมันเลยแหลกกู
เอ็นผม ลื่นวืดวืด
เล่นแหลกอะแต่ว่า ไม่รู้เป็นอะไร ทำไมพอเรานั้นทำไมมันเสียของเนี่ยอ๋อเข้าใจได้ไหม มองทำอะไรกูมากแล้วกูแค่มันมีเฟลนิดหน่อย
นะโมเปิดให้ฝนตกดีกว่า
เปิดทำไม
แลบ้างตะนูต้นไม้ไม่เหลือแล้ว
ทำไมอ่ะ
ควาย ไม่
โอ้ยกูหาอาหารไม่เจอเลย ฟู้ดอ่ะเนี่ย FOOD แม่งเอ้ย กูต้องการกูแอปเปิลเอนชานหนึ่งชุด มึงจะเปิดให้ฝนตกทำไมวะกูงง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วดีเปิดทำไมโอ้กูแหลกมากเล่นยากมากเลย เล่นแล้วแหลกเนี่ยเล่นยาก
แม็กมากแม็กมากมันแม็กมาก
พูดอย่างเดียวเลยโคตรแหลกอ่ะ
มันแม็กมากมันแม็กมาก
กูฆ่าตัวตายดีกว่า เอาไหม
ไม่เอา
เฮ้ยเจอวิทตัวหนึ่งอ่ะข้างล่างวิทพ่อมด
ยิงเลยนะ
ไอวิทพ่อมดอ่ะกูเจอตัวหนึ่งข้างล่างมันกำลัง กระเด้าน้ำอยู่อ่ะ
ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่เนี่ย กำลังยิงโอ้ทั้งคลิปทั้งพ่อ ทั้งขี้ทั้งพ่อ ขี้ก็อยากขึ้นพ่อก็อยากขึ้น
ตัวนี้ไม่มีลูกธนูเลยเอาไม้เจนหน่อยดิ
ฉันก็มีอยู่ 2-3 ลูกฉันไม่ได้
Infinity
เปล่าฉันมีอยู่เหลือ3 ลูกแล้วแล้วยิงมันก็ลดยิงมันก็ลดยิงมันก็ลดฉันลงแล้วนี่เหลือ2
Infinity Infinity
ลูกแล้ว
Infinity
มึงก็ไม่ต้องเอาเท่านั้นก็โอเคจบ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 
Infinity ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
กูหนีมึงไงกูอยู่พิกัด382 Y95 Z18 380แล้วกูอยู่ตรง379อยู่ตรงประมาณ379
ดี
ใครวะนั่น เชี่ยมึงตีกูเหรอ นี่มึงตายเลยเหรอวะโหดเกินไปเปล่า กูอยู่หน้าของมึงไม่ติดมาสักอย่าง ไข่หมานี่ของมึงไหมว่าไข่หมา
ไม่ใช่ โทษทีพอดีใจโปเกมอนของไม่ตก
นี่ยาเชี่ยอะไรวะ อ๋อนี่ยาเพิ่มเลือดมีด้วยเหรอ กูไปเสกยาเพิ่มเลือดมา อยู่ไหนวะ มาของสิของกระจายเต็มหมดเลย
แน่ใจเหรอของไม่ตก
เนี่ยแล้วอันนี้อะไรวะ นั่นกูขอนะชุดก่อเหล็กเนี่ย
เฮ้ยชุดก่อนเลยก็ยังอยู่ที่ฉันเนี่ย
อ๋อนั่นกูขอ
เนี่ยหันมาดูดิของฉันอยู่ครบ
อ๋อเหรอ
เนี่ย
ทำไมได้ชุดตัวลงก่อเหล็กมันตกตรงนี้วะ อ๋อมึงลงของไม่ตกกูก็ของมันตกตายก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้หรอก ขั้นกางเกงเหล็ก
ของกู โอ้เกาะแม่งเน่าชิบหายโอ้ใครตีกูวะ เปลี่ยนเกาะก่อน เชี่ยไหนตีกูเดี๋ยวเด็กยาเพิ่มเลือดก่อน เฮ้ย กูไม่เล่นแม่งเลย หาเรื่องเล่นโอ้
ได้กล่องเหลือแต่ล้ามา
แม็ก อะไรของฉันตกว่ะ มึงเก็บของหมดแล้วกูรู้ไม่ต้องเลย กูแอปเปิลอะไรหมดแล้วใช่ไหม
ได้เก็บแต่บล็อกเนี่ยบล็อกเนี่ย
ขอก็ไม่ได้ดูเกลียดแม่งมากเลย กูฆ่ามึงทิ้งแน่จำไว้แม็ก
เออฆ่าทิ้ง ฆ่าเร็ว
ฆ่ามึงทิ้งแน่
เดี๋ยวต่อชุดก่อนให้ก่อน
ฆ่ามึงทิ้งแน่มึงจำไว้ เดี๋ยวเถอะมึง หาเรื่องใช่ไหม
ไอ้ซอมบี้มาจากไหนเนี่ย
ทำไมกู teleport ไปหามึงไม่ได้วะ
อยู่ไกลเกิน
เออ กูฆ่ามึงทิ้งแน่ กูจะบึมปืนใหญ่มึงฆ่ามึงทำกู
ไม่จ๋า เอามาควันดิ
ของกูพังหมดอะ มึงแอบเก็บไปไม่รู้กี่อย่างอะ ถ้าของกูอยู่ไม่ครบกูจำได้หมดนะ
ควันอ้วกหน่อย ของเต็มตัว
ไหนแล้วของกูหายไปไหนหมด ไม่ใช่มีสักอย่างเดียว
พีพีมาดิ ชิบหายเลย
กูไม่จอยอะมึงแล้วเล่นหาเรื่องอะ
ไปเก็บของไป
แม่ง
ควันตายอะ
ฟันกูสิ ฟันไปเลย อยากจะฟันก็ฟันไปสิ ฟันไปเลยไป ไม่เรื่องใช่ไหมสรุป
เอาตี
ของกูไอ้ห่านล่า
ตี
เอ้ย มึงอย่าแอบเก็บของ
ตีเราดิ
กูตายเลยเห็นไหม มึงตีกูทำไม
ใครตี แล้วเขาถือธนูอยู่อะ
กูไม่เข้าแล้ว กูไปเข้าเซิร์ฟอื่นแล้ว
ตามบาย
เอา
ไม่ดีกว่า ของใครไม่รู้
เอา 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 มึงแอบเก็บของกู กูออกแล้ว
แต่บอกว่าออกแล้วไง ก็เก็บ เก็บ เก็บ เก็บไว้หมด เก็บไว้หมด เดี๋ยวซอมบี้มาลัก ของเต็มหมดเลย
เฮ้ย ทำไมภาคเป็นอย่างงี้วะ ไม่เข้าใจวะ เฮ้ย ทำไมดงดาบกูเป็นอย่างงี้หมดวะ ทำไมดาบกูเป็นงี้หมดวะ ถึงเล่นเซิร์ฟอื่น แล้วทำไมดาบกูเป็นงี้หมดอะ
ออกแล้วไม่หนุกเลย
แม่งดงดาบเป็นแบบนี้หมด ต้องไปเปลี่ยนกลับเหมือนเดิมอะ พอเล่นเซิร์ฟเป็น
ตี 2 เดี๋ยวไปเล่นตี 1 ที่กลับบ้าน
โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ